ATIV เกรดรุ่น Smart สีเทาดำพร้อมกับตัวชุดแต่ง Lusso รอบคันสำหรับคันนี้เป็นของน้องก๊อตลูกค้าจากช่องทางออนไลน์คันนี้ก็ได้มีการเสริมตัวชุด Lusso รอบคันนะครับด้านหน้าของตัวสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ มิติของตัวรถติดตั้งออกมาแล้วก็จะอยู่แบบนี้เลยนะฮะสเกิร์ตก็จะเป็นสเกิร์ตสี two-tone สีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำเงา piano black ด้านข้างครับก็จะมีสเกิร์ตประกบด้านข้างให้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูมิติกันนิดนึงนะ นี่ เผื่อว่าใครกำลังมองดูนะครับชุดแต่ง Lusso อยู่นะครับอยากจะใส่รถสีเทาดำติดตั้งตัวเบ้ารองที่เป็นโลโก้โตโยต้าเพิ่มเติมด้วยฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยคิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อย ด้านหลังก็มีการเสริมตัวสเกิร์ตเข้ามานะฮะสปอยเลอร์จะเป็นสีดำเงา piano black รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย ให้ดูมิติของตัวรถนิดหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นของน้องก๊อตนะครับลูกค้าจากออนไลน์นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจให้ได้ดูแลนะฮะน้องก๊อตบอกว่าต้องการติดตั้งตัวโลโก้หกสิบปีเพิ่มเติมด้วยนี่จัดให้นะฮะ ใครนะครับที่กำลังมองดูโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นปลายปีพลาดไม่ได้นะครับวางแผนออกรถช่วงต้นปีนะฮะอยากจะให้ดูโปรช่วงนี้ไว้ การันตีการทำงานจากยอดขายอันดับหนึ่งนะครับสามารถเข้าไปดูการทำงานของ A ก่อนได้